ยิ่งอินเดียกับอินโดนีเซียโปรโมทอินโดแปซิฟิกเท่าไหร่ ไทยเราเองก็จะ chaotic but more charming มากขึ้นเท่านั้นถูกต้องไหมยังไงก็ตามประเทศไทยคง chaotic หลายเรื่องอะแต่เสน่ห์ของประเทศไทยมันก็จะถูกขับให้เด่นมากยิ่งขึ้น
สวัสดีครับ นี่คือ Econ Connect ให้เศรษฐศาสตร์เชื่อมโลกเชื่อมเราไปกับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย episode นี้ครับ เราตั้งหัวข้อเอาไว้ว่า New World Order หรือว่าระเบียบโลกใหม่แต่เป็นใจกลางภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนี่แหละครับ คนที่จะให้คำตอบรวมไปถึงทิศทางของอาเซียนได้เป็นอย่างดี ต้องเป็นคนนี้เลยครับ อาจารย์ปิติศรีแสงนามจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ อาจารย์ปิติครับ ปีที่ผ่านมาถ้าจะให้นิยามสักคำหนึ่งสำหรับภูมิภาคอาเซียนของเรา มันควรเป็นปีของอะไรดีครับ และในมุมไหนบ้าง
ปีนี้ของอาเซียนเนี่ยผมคิดว่า กับประชาคมโลกเราเนื้อหอม แต่ว่ากลับในอาเซียนเราเองเนี่ยมันมีความ chaotic มีความวุ่นวายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะให้คำนิยามของอาเซียนปีนี้ผมคิดว่า chaotic but charm คือมีความยุ่งยากซับซ้อนแต่มันมีเสน่ห์ครับ จริงๆแล้วเรื่องที่ยุ่งยากที่สุดในประชาคมอาเซียนปีนี้ก็คือแน่นอนเรื่องของเมียนมาถูกต้องไหมครับเพราะว่าเมียนมาเองเนี่ยเกิดการรัฐประหารขึ้นมานะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าผู้นำอาเซียนจะมีการพูดถึงฉันทามติห้าข้อเพื่อที่จะเดินหน้าทำให้เกิดกระบวนการสร้างสันติในเมียนมาแต่ว่าจนแล้วจนรอดผ่านมาสองปีแล้วเนี่ยกระบวนการนี้มันก็ยังไม่ได้รับการขานรับนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของเมียนมาเองเนี่ย ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเด็กดื้อของอาเซียนสิ่งที่เราคุยกันไว้เป็นฉันทามติที่ทั้งสิบผู้นำเห็นด้วยซึ่งผู้นำเมียนมามีนองหลายเองก็เห็นด้วยนะครับแต่เขาไม่ยอมทำตามลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเมียนมาเองเนี่ยที่ถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจากนานาประเทศมาอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วยังไม่สามารถที่จะค้าขายได้ขาดแคลนเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไม่สามารถที่จะซื้อพลังงานไม่สามารถที่จะซื้อสินค้าจำเป็นหลายๆอย่างได้เนี่ย
ครับ
รัฐบาลทหารเมียนมาเองก็อาจจะมีการหาเงินด้วยวิธีอื่นๆถูกต้องไหมครับลองนึกภาพดูนะครับในอดีตทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยเราอาจจะคุ้นชินกับสิงโตคู่เหยียบลูกโลกซึ่งเป็นยี่ห้อของเฮโรอีน เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันอาจจะกลับมาใหม่ถูกต้องไหมครับหรืออย่างกรณีของเบงกาลีโรฮิงญาหรือชนกลุ่มน้อยที่เขาทนระบบแบบนี้ไม่ได้เขาก็อาจจะหนีออกนอกประเทศเพราะฉะนั้นเรือมนุษย์ก็จะมาชนกลุ่มน้อยเองนะครับได้รับการสนับสนุนอย่างไม่เป็นทางการนะครับเป็นสงครามนอกแบบจากตะวันตกอาวุธไหลเข้าไปผ่านทางตะเข็บชายแดนทั้งหลายของเมียนมาเพื่อที่จะให้กลุ่มชาติพันธุ์พวกนี้ติดอาวุธคำถามคือได้อาวุธมาปุ๊บทำอะไรดีกว่ากันระหว่างเอาไปสู้รบกับแบ่งสักส่วนหนึ่งเอาไปขาย เพราะฉะนั้นปัญหาเมียนมามันจะนำมาซึ่ง arm trafficking
ครับ
drug trafficking แล้วก็ human trafficking
ซึ่งพรมแดนเราติดกับเขาชัดเจนมาก
สองพันสี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตร จากเหนือสุดเลยคือแม่สายลงมาถึงภาคใต้คือระนอง
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นปัญหาที่ทำให้อาเซียนปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ chaotic และยังคงต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าครับ
อันนั้นคือฝั่งที่เป็นวุ่นวายก่อนนะ
วุ่นวายวุ่นวาย
คือคุยยังคุยได้ยาวเลยอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่เป็นเนื้อหอมทำไมอาเซียนถึงเนื้อหอม
ชามชาม เอ่อเนื้อหอมเพราะว่าสถานการณ์มันเลวร้ายรุนแรงมากยิ่งขึ้นในเรื่องของสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยี
ครับ
เอ่อเวลาเราเรียนหนังสือในคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาถูกต้องไหมครับ ส่วนใหญ่เราจะเรียน mainstream economics mainstream economics หรือว่าเศรษฐศาสตร์กระแสหลักเนี่ยก็จะสนับสนุนเรื่องการค้าเสรี สนับสนุนเรื่องของการสร้าง global value chain ห่วงโซ่อุปทานห่วงโซ่มูลค่าระดับโลกถูกต้องไหมครับ ใช้ประสิทธิภาพสูงสุดของเสียน้อยที่สุด สร้างความสามารถทางการแข่งขันให้มากที่สุดทำกำไร
ซึ่งทุกวันนี้มันก็ยังเป็นหลักยึด
ซึ่งมันไม่ใช่
ที่ที่ก็ยังใช้อยู่
ซึ่งมันไม่ใช่ครับ
มันควรเป็นยังไงอาจารย์
นาทีนี้โลกมันเปลี่ยนไปละ
ครับ
นาทีนี้เนี่ยโลกมันไม่ได้มองเป็น mainstream economic ต่อไปละ แต่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากยุทธศาสตร์ที่มันขัดแย้งกัน ระหว่างอเมริกาที่ยังคงต้องการครองความเป็นเจ้า หรือว่า hegemon จัดระเบียบโลกแต่เพียงผู้เดียว มันถูกท้าทายโดยมหาอำนาจใหม่ๆ โดยเฉพาะมหาอำนาจจีน มหาอำนาจอินเดีย มหาอำนาจอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลย ที่เขาต้องการโลกแบบ multipolarity
อืม
เพราะฉะนั้นโลกที่เป็น unipolarity หรือขั้วเดียวโดยอเมริกาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกท้าทายมากๆ แล้วอเมริกาก็ทำ strategic future foresight ยาวไปจนถึงปี สองพันสี่สิบ สองพันห้าสิบ แล้วก็เห็นแล้วแหละว่าจีนคือภัยคุกคามในทุกมิติทางยุทธศาสตร์ของอเมริกาด้วย ดังนั้นนโยบายปิดล้อมจำกัดเขตการขยายอิทธิพลของจีนก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด
ครับ
เราเห็นสงครามการค้า เราเห็นสงครามเทคโนโลยีถูกต้องไหมครับ และสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายมากยิ่งขึ้นในช่วงปลาย สองพันยี่สิบสอง ปลาย สองพันยี่สิบสอง เนี่ยผู้นำอเมริกาเปลี่ยนแล้วจากทรัมป์มาเป็นโจไบเดน แต่ยุทธศาสตร์ชาติระยะยาวมันก็ครบ ห้า ปีครับ ถึงเวลาต้องทบทวนยุทธศาสตร์ชาติ และเมื่อทบทวนยุทธศาสตร์ชาติทางด้านความมั่นคงของอเมริกา ทุกอย่างมัน confirm เหมือนกับที่เคยศึกษาไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับว่าจีนยังคงเป็นภัยคุกคาม และมีแนวโน้มเป็นภัยคุกคามมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นสงครามการค้า สงครามเทคโนโลยี ที่เมื่อก่อนอเมริกากระทำกับจีน ตอนนี้อเมริกาเริ่มสร้างพันธมิตร สังเกตดูได้จาก Chip and Science Act ที่เพิ่งออกมา
ครับ
สังเกตดูได้จาก Semiconductor Act ที่ออกมา ที่อเมริกาไม่ใช่คุมแค่เฉพาะ supply ของคนของสินค้าที่จะเข้าจีนหรือซื้อขายกับจีนอย่างเดียวละ แต่อเมริกายังสร้างพันธมิตร และห้ามประเทศอื่นค้าขายกับจีนด้วย เพราะฉะนั้นการตัด supply chain เนี่ย มันเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ และมันลุกลามใหญ่โต เขาเรียกสถานการณ์นี้ว่า manage decoupling คือห่วงโซ่มูลค่าที่เราเคยเชื่อว่ามันเชื่อมกันทั้งโลก และทุกคนก็happy จากการเข้าเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่มูลค่า มัน split ออกเป็นสองห่วงโซ่หลักๆ เลย
ครับ
คือห่วงโซ่โลกตะวันตกที่นำโดยอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น เกาหลี กับอีกห่วงโซ่หนึ่งคือห่วงโซ่จีน ค้าขายกันโดยตรงไม่ได้ แต่เมื่อค้าขายกันโดยตรงไม่ได้ ถามว่าผู้ประกอบการอเมริกากับยุโรปกล้าทิ้งตลาดจีนไหม โอ้โห คุณตลาดขนาด พันสี่ร้อย ล้านอ่ะกำลังจะกลายเป็น high income countries อ่ะ ตอนนี้ไม่มีคนจนแล้วด้วยอ่ะ โตอย่างเดียวอ่ะ ในขณะที่ประเทศอื่นๆเขา recession กันเจอเงินเฟ้อกัน จีนยังโตปีละ สามเปอร์เซ็นต์กว่า สี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ ไม่มีใครกล้าทิ้งจีนถูกต้องไหมครับ เช่นเดียวกันผู้ประกอบการจีนกล้าทิ้งลูกค้าอเมริกันลูกค้ายุโรปไหม ก็ไม่กล้า แต่ทำการค้าโดยตรงไม่ได้ ทำการขายโดยตรงไม่ได้ ลงทุนระหว่างกันโดยตรงไม่ได้ เพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นโลกตะวันตกหรือจีน ก็หาประเทศที่สามครับ ใช้ประเทศที่สามเนี่ยเป็นคล้ายๆ springboard ย้ายฐานการผลิตมาอยู่ในประเทศกลุ่มนี้นะครับ แล้วใช้ความที่ประเทศกลุ่มนี้มีข้อตกลงทางการค้า มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทั้งสองฝ่าย ใช้ประเทศกลุ่มนี้ครับเป็นฐานการผลิต และประเทศกลุ่มนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยสปอตไลท์มาตกอยู่ตรงอาเซียน
ตรงนี้นี่แหละครับคือเวลาเราพูดเรื่องอานิสงส์จากเรื่องสงครามการค้าบางคนใช้คำว่าอานิสงส์ใช่ไหมครับตรงประเทศไทยเราได้ได้รับกี่มากน้อยในเมื่อคนจะไปเปรียบเทียบกับเวียดนามคนเปรียบเทียบมาเลเซียคนเปรียบเทียบอินโดนีเซียแล้วไทยเราอยู่ตรงไหนของ
อือฮึ อ่ะ
อานิสงส์ที่กระจัดกระจายพวกนี้
เอ่อผมคิดว่าในในอาเซียนเองเนี่ยคงจะต้องแบ่งเป็นสี่กลุ่ม
ครับ
กลุ่มที่ผมคิดว่าได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆ แล้วก็ด้วยความที่เขาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการเมือง ทางการทหาร ทางเศรษฐกิจ ทางกฎหมายพร้อมรองรับการลงทุนเต็มที่ ประกอบกับมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ เป็นตลาดขนาดใหญ่ มีกำลังแรงงานอุดมสมบูรณ์ อินโดนีเซียคือ tier ที่หนึ่งครับ เพราะอินโดนีเซียณปัจจุบันนี้เนี่ยคือเศรษฐกิจใหญ่เบอร์สี่ของโลก เพราะอินโดนีเซียคือประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะอินโดนีเซียคือประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก เพราะฉะนั้นเขารับเรื่องพวกนี้ไปเต็มๆนะครับ tier ที่สองเนี่ยผมมองอยู่สามประเทศ สามประเทศที่อยู่ใน tier ที่สองและรับผลประโยชน์อาจจะไม่เท่าอินโดนีเซีย แต่รับก็คือไทย มาเลเซีย แล้วก็เวียดนาม อันนี้อยู่ใน tier ที่สอง นะครับ แล้วก็กลุ่มล่างสุดเลยก็แน่นอนกรณีของเมียนมาถูกต้องไหมครับ ครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นไอ้อย่างเราตัดสิงคโปร์กับบรูไนออกไปก่อน เพราะว่าเศรษฐกิจเขามีลักษณะพิเศษใช่ไหมเขาเป็น city state อะแล้วเขาวาง position เป็นจุดศูนย์กลางทางการเงินเป็นประเทศ high income เพราะนั้นเราตัด สอง อันนี้ออกไป
ฮะ
ดังนั้นกลุ่มที่ สาม ที่อยู่ระหว่าง สอง กับ สี่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของกัมพูชา สปปลาว แล้วก็ฟิลิปปินส์ ผมคิดว่าอาเซียนตอนนี้มีสี่ tier แบบนี้ครับ
พูดเรื่องของ optimization แล้วจุดที่ประเทศไทยอยู่ณวันนี้ครับจุดที่ optimize สำหรับประเทศไทยมันควรจะเป็นจุดไหนเรายังเน้นผลิตเพื่อพึ่งพาการส่งออกเรายังคงรอเงินลงทุนมาตั้งถิ่นฐานในไทยหรือเราควรจะขยับไปไปอยู่จุดไหนกันนะที่มัน optimize กว่านี้
เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาเราพูดถึง optimization นะครับ เราดูประเทศทั้งประเทศ แล้วจำลองประเทศเป็นคนหนึ่งคนไม่ได้ ในประเทศมันมีหลาย sector
ครับ
ในประเทศมันมีหลายภาคการผลิตถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นบางภาคการผลิตเนี่ยโอ้โหเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วเขาไม่ได้พึ่งพาการลงทุนเขาเป็นคนที่ออกไปลงทุนในต่างประเทศมาตั้งนานแล้วถูกต้องไหมครับวิธีคิดของเขาก็ไม่เหมือนกัน
อืมฮะฮะ
แน่นอนบางธุรกิจทั่วโลกอาจจะมองว่าเป็น sunset เป็นขาลงแต่ขอโทษพอไปถามผู้ประกอบการผู้ประกอบผมเห็นช่องว่างของตลาดอะผมยังมีโอกาสอยู่เนี่ยปีนี้ผมโตตั้งกี่เปอร์เซ็นต์คุณจะมาหาผมเป็น
ครับ
sunset ได้ยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นการวางแผนทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะต้องพิจารณาภาพรวม macro view แต่เวลาพูดถึงการวางแผนธุรกิจ มันต้องลงมาที่ระดับไมโครละถูกต้องไหมครับแล้วเวลาเรายิ่งลงไปนักมากกว่านั้นอีกเพราะว่าในความเป็นจริงพวกเราทุกคนต่างก็เป็นปัจเจกชนน่ะ ระดับตัวบุคคลเองเนี่ยมันยิ่ง super micro มากๆถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเทคนิคในการทำ optimization เนี่ยมันคงบอกไม่ได้ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยควรจะอยู่ตรงไหน
อืม
เพราะแต่ละส่วนมันมีความแตกต่างกันในรายละเอียดถูกต้องไหมครับแต่ถ้ามองในภาพรวมนะ
อืมอืม
ผมยังรู้สึกว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพสูงกว่านี้ เหมือนเรามีศักยภาพเต็มร้อยอ่ะตอนนี้เรายังใช้ไม่ถึง
หมายถึงเราควรทำได้ดีกว่านี้
เราควรทำได้ดีกว่านี้ จี ดี พี ที่เราโตปีหนึ่ง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เราควรจะทำได้ดีกว่านี้ กำลังแรงงานของเราที่เราบอกขาดแคลนแรงงานแต่คนที่มีอยู่เราสามารถพัฒนา up skill re skill ได้มากกว่านี้โครงสร้างพื้นฐานที่เรามีชั้นเลิศขนาดนี้เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเรายัง utilize ไม่พอเพราะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเป็นนักวิ่ง เรายังวิ่งแบบขอโทษนะครับออมฝีเท้า เรายังไม่วิ่งเต็มที่มันอาจจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงกับปัจจัยทางด้านสังคม มันอาจจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงจากปัจจัยทางด้านการเมืองถูกต้องไหมครับเรื่องพวกนี้มันทำให้เรารู้สึกเปลี้ยถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้เราวิ่งไม่ได้เต็มที่โควิด สิบเก้า ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกเปลี้ยแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะ
ครับ
คุยกับเด็กของเราอ่ะ คุยกับนิสิตของเราว่าถ้าคนอื่นมันเปลี้ย
ครับ
แล้วเขากำลังออมฝีเท้าอยู่ คุณต้องวิ่งให้มันเร็วขึ้นนะเว้ย
อืมอืมอืม
เพราะ มันทำให้เกิดความได้เปรียบแล้วถูกต้องไหม
ครับ
ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่สำคัญครับ
ครับมาวันนี้คุยกับอาจารย์อาจารย์ปิติและอาจารย์ปิติเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าพูดถึงเรื่องอาเซียนหน้าอาจารย์ปิติจะลอยขึ้นมาก่อนเลย
ขอบพระคุณครับ
อ่าทีนี้คำถามที่คงจะถูกถามซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คือทำไมคนไทยเราต้องให้ความสนใจให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจอาเซียนเพราะว่ากระทั่งข่าวต่างประเทศข่าวที่นำเสนออาเซียนเรายังนำเสนออยู่น้อยมากหรือกระทั่งคนไทยรู้จักอาเซียนด้วยกันเองน้อยมากแล้วมันมีความสลักสำคัญยังไงสำหรับเศรษฐกิจอาเซียนกับคนไทยนักธุรกิจไทยหรือกระทั่งเด็กไทย
ครับ น้อยครับ ครับ เอ่ออาจเศรษฐศาสตร์เรียนหลายๆเรื่องถูกต้องไหมอย่างเช่น economy of scale ผลิตจำนวนมากทำให้ต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยลดลง
อืม ครับ
คำถามคือถ้าคุณผลิตป้อนตลาดประเทศไทยแค่ เจ็ดสิบ ล้านคนน่ะ คุณอาจจะยังไม่ได้ economy of scale ถูกต้องปะ
ไม่พอแล้ว
โอ้แต่ถ้าเกิดคุณลองเทียบดูว่าเป็น สิบ ประเทศอาเซียนที่เราลดละเลิกข้อกีดกันทางการค้า เรามีแต้มต่อทางด้านการค้า เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกทางการค้า ภายใต้ข้อตกลงที่เมื่อปีที่แล้วเราก็เพิ่งเริ่มต้นเจรจา แล้วก็อัปเกรดอย่างเช่น ASEAN Trade in Goods Agreement ภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เรากำลังพูดถึงโอกาสที่จะเข้าสู่ตลาด หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน ใน สิบ ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ส่วนใหญ่เป็น emerging economies อัตราการเจริญเติบโตโตอย่างต่อเนื่องอะ แล้วไม่เท่านั้นเราลองนึกภาพเรากำลังเจรจาการค้าและมีผลบังคับใช้ไปแล้วกับข้อตกลงการค้าที่เรียก Regional Comprehensive Economic Partnership ระหว่างอาเซียน สิบ ประเทศกับจีนญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียนิวซีแลนด์ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราใช้ประโยชน์เรื่องพวกนี้ได้เต็มที่ ถ้าเราเล่นบทบาทนำในอาเซียนได้เต็มที่เนี่ยผลประโยชน์มันมากมายมหาศาล ประเทศไทยเราเองมีจุดอ่อนมากมาย ดินเราก็เริ่ม obsolete ละ ทรัพยากรธรรมชาติเราก็เริ่ม obsolete ละถูกต้องไหมครับ แรงงานเราก็ขาดแคลนถูกต้องไหมครับ แต่มองไปประเทศรอบบ้านเราดิ ถ้าเป็นเพื่อนบ้านในอาเซียน โอ้โหเขายังมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ถูกต้องไหมครับ เราอาจจะอ่อนแอในเรื่องความมั่นคงทางพลังงาน เราอาจจะอ่อนแอในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของระดับเทคโนโลยี และถ้ามองไปที่พันธมิตรของอาเซียน เรามีประเทศที่เป็นเทคโนโลยีนำนำระดับโลก มีประเทศที่เป็นแหล่งพลังงานขนาดใหญ่ของโลก ตลาดขนาดใหญ่ของโลก นี่แหละฮะ เราต้องสนใจเรื่องอาเซียนมากยิ่งขึ้น เพราะในที่สุดคำตอบก็คือประเทศไทยไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาล ประเทศไทยถูกล้อมรอบด้วยเพื่อนบ้าน และเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับเพื่อนบ้าน ภายใต้สิ่งที่เรียกว่าประชาคมอาเซียน
อาจารย์ปิติจะไม่อยู่ไทยสามปี
ครับ
อาจารย์ไปทำอะไรที่อินโดนีเซีย
คืออาเซียนเองเนี่ยครับพอถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ครับ
ในปีที่เขาเฉลิมฉลองวาระครบรอบ สามสิบ ปีของการก่อตั้งอาเซียนเนี่ยเขามองว่าสำนักเลขาธิการอาเซียนเนี่ยมันมีภารกิจมากมายพออยู่แล้ว ในการขับเคลื่อนสิ่งที่ผู้นำตกลงกันไว้ ดังนั้น หน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งของหน่วยงานที่ควรจะต้องมีด้วยนั่นก็คือ โปรโมทนำเสนอในเรื่องของอัตลักษณ์อาเซียน โปรโมทนำเสนอในเรื่องของทำให้คนทั้งในอาเซียน และคนนอกอาเซียน รู้จักอาเซียนมากยิ่งขึ้นอาเซียน awareness เนี่ยเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เขาก็เลยตั้งหน่วยงานหน่วยงานหนึ่ง แยกออกมาเป็น different entities หน่วยงานนี้ครับเรียกว่า ASEAN Foundation หรือว่ามูลนิธิอาเซียนนะครับผมเองก็ผ่านกระบวนการตลอดทั้งปีนี้ แล้วก็ได้รับคัดเลือกนะครับให้เข้าไปเป็น Executive Director ของ ASEAN Foundation นะครับก็คงจะมีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับคณะเศรษฐศาสตร์จาก จากอีกพื้นที่หนึ่งก็คือต้องไปประจำอยู่ที่จาการ์ตาที่อินโดนีเซีย
อืม
นะครับแต่ว่าก็คงจะมีกิจกรรมต่างๆมาให้เด็กเศรษฐศาสตร์จุฬามาให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรารวมถึงประเทศไทยของเราเนี่ยทำในเวลาต่อๆไปเพราะต้องอย่าลืมนะครับว่าในอาเซียนตอนนี้อย่างที่บอกมัน chaotic but charm เพราะฉะนั้นไอ้หน่วยงานที่มีลักษณะเป็น international organization ที่โปรโมทเรื่องพวกนี้เนี่ยมันน่าจะมีงานที่ท้าทายให้ทำตลอดทั้งสามปีจากนี้ครับ
ผมคงจะไม่ถามว่าอาจารย์คาดหวังจะเห็นอะไรจากอินโดนีเซียแต่ว่า คนไทยควรจะรอดูอะไรจากอินโดนีเซียเพราะว่าอินโดนีเซียคนหนุ่มคนสาวประชากรกระทั่งตัวผู้นำอย่างโจโควีเอง มันมีอะไรที่เราน่าจับตาอินโดนีเซียนับจากนี้ต่อไป
อินโดนีเซียเองก็จะเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน คู่คู่กับการที่อินเดียก็จะเป็นเจ้าภาพการประชุม จี ยี่สิบ เขาก็อยากจะทำให้สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่อินโดแปซิฟิก อินโดแปซิฟิกก็คือมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกถูกต้องไหมครับซึ่งข้อดีคืออะไรครับที่เรามองได้จากอินโดนีเซีย ก็คือ ในมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกอะถามว่าประเทศไหนที่อยู่ตรงกลาง ประเทศที่อยู่ตรงกลางจริงๆ คืออาเซียน และในอาเซียนถามว่าใครอยู่ตรงกลางมากกว่านั้นอีกอย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยฝั่งตะวันตกของเราคือทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นทะเลที่อยู่ทางด้าน ตะวันออกมากที่สุดของมหาสมุทรอินเดียอ่าวเบงกอล แล้วทางด้านตะวันออกของประเทศไทย คืออ่าวไทย นั่นคือทะเลที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกที่สุดของมหาสมุทรแปซิฟิก เพราะฉะนั้นจุดเชื่อมโยงของมหาสมุทรอินเดียกับจุดเชื่อมโยงกับมหาสมุทรแปซิฟิกจริงๆอ่ะมันอยู่ที่นี่ครับที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นยิ่งอินเดียกับอินโดนีเซียโปรโมทอินโดแปซิฟิกเท่าไหร่ ไทยเราเองก็จะ chaotic but more charming มากขึ้นเท่านั้นถูกต้องไหมยังไงก็ตามประเทศไทยคง chaotic หลายเรื่องอ่ะแต่เสน่ห์ของประเทศไทยมันก็จะถูกขับให้เด่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อโจโควีหมดวาระ
ครับ
สิ่งที่เราจะเห็นต่อเนี่ยหลายๆคนมองว่าเฮ้ยเขาอาจจะขึ้นไป run เพื่อที่จะไปเป็นเลขาธิการสหประชาชาตินะ เพราะนั้นถ้าเรามีเลขาธิการสหประชาชาติมาจากอาเซียน สปอตไลท์ก็จะยิ่งมองมาที่มุมมองโลกตรงนี้มากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมครับตรงนี้ถ้าเกิดถามว่าอินโดนีเซียเป็นอะไรยังไงก็นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจในระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในระดับบริษัทในระดับธุรกิจล่ะ ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในผู้ลงทุนหลักในอินโดนีเซียนะครับเราลงทุนในอินโดนีเซียมากกว่าที่อินโดนีเซียลงทุนในประเทศไทยอินโดนีเซียมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากมีแรงงานอุดมสมบูรณ์มากมีตลาดขนาดใหญ่มากและณปัจจุบันเขาปฏิรูปการเมืองไปแล้วปฏิรูปกองทัพไปแล้วปฏิรูปกฎหมายไปแล้ว ecosystem ของเขาค่อนข้างที่จะเอื้อครับให้เราสามารถที่จะแสวงหาผลประโยชน์ทางธุรกิจได้เยอะ
Econ Connect ให้เศรษฐศาสตร์เชื่อมโลกเชื่อมเราไปกับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย